สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พา เอฟ ซี เข้าป่าครับผม หลังจากที่ฝนตกครับผม ก็มีอาหารการกินของป่าครับผม โดยเฉพาะเห็ดครับผมนี่คือเห็ดจมูกหมูครับผม นี่อย่างใหญ่เลยครับผม ใหญ่มาก โอ้สุดยอดครับผม ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ กินได้นะผมนะ มี เอฟ ซี ว่ากินแล้วเป็นไรไหมไม่เป็นครับผม กินแล้วก็อิ่มมีความสุขครับผม เยอะมากครับผมนี่คือจมูกหมู เราเก็บให้ เอฟ ซี นี่ครับผม คล้ายๆวุ้นครับผม มีน้ำ นี่ ลักษณะครับผม จะเกิดกับขอนไม้ครับผม ไม้ยางพารา เมนูก็ลาบก้อยครับผม กินแทนน้ำกายน้ำเวลาเข้าป่า นี่ครับผม อย่างเยอะครับผม นี่อันนี้คือแก่ครับผม แก่แล้วครับเนี่ยไม่เอาครับผม ลักษณะก็คล้ายๆเห็ดไอ้หูหนูครับผม เอาไปผัดก็ได้ครับผมจะเกิดกับขอนไม้ครับผม นี่ เผื่อ เอฟ ซี ทางบ้านมีกินได้ครับผม ก็เช็คจาก Google ได้ครับผมเพราะว่าเป็นเห็ดอะไร กินได้ไหมเหมือนวุ้นครับผมเนี่ย ก็เหมือนจมูกหมูครับผมเป็นน้ำซะส่วนมากอยากให้ดูข้างในครับผม เป็นน้ำครับผม เหมือนเห็ดตาโล่ครับผม ทางอุบลเนาะเห็ดตาโล่ครับผมเนี่ยคล้ายๆกันครับผม ใส่พริกใส่อะไรลงไปก็ยกซดเลยครับผม อืม เยอะครับผมเยอะ ไปล้างดีๆแล้วก็ ก้อยเลยครับผม เดี๋ยววันนี้จะทำให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าทำอย่างไรกินครับผม เดี๋ยวเก็บไป สักประมาณหนึ่ง ไม่เอาเยอะครับผม พอกินไม่หมด นี่ครับผมโอ้โห อย่างใหญ่ครับผม อือหือ สุดยอดครับผม เยอะด้วยครับผม ยุงก็เยอะครับผม เอฟ ซี นี่โอ้ สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้ เอฟ ซี ได้ดูว่ากินได้ไหม นี่ครับผม เขาเรียกว่าเห็ดจมูกหมูหรือภาษาอีสานก็เห็ดดังหมูครับผม อืม ข้างในก็เหมือนเห็ดตาโล่ครับผมเป็นวุ้นเหมือนกัน แล้วก็ไปเก็บเห็ดเมื่อเช้าไม่ได้ครับผม เพราะว่าคนเยอะ ส่วนมากจะมีแต่เห็ดรวมญาติครับผม อันนี้คือแก่แล้วครับผม จะกินก็กินได้ครับผม เห็ดจมูกหมู เห็นส่วนมากทางชัยภูมิครับผมบ้านแฟน เขากิน เขาเกิดอยู่บนภูเขา เคยเอาไปขายอยู่ครับผม เคยเอาลงไปชัยภูมิครับผมสามกระสอบ วางตลาดนี่แป๊บเดียวครับผม นี่ เลือกเอาเฉพาะอ่อนๆนะผมไอ้ที่มันแก่นะนี่แก่แล้วอันนี้ก็แก่ครับผม กินได้จริงๆครับผมนะ เอฟ ซี ไม่ได้โกหกครับผมเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินให้ดูครับผม อย่างเยอะครับผมนี่ นี่โอ้ นู่น เข้าป่านี่ก็ยุงครับผมเยอะจริงๆนี่ครับผม เลือกเอาเฉพาะเป็นจมูกหมูครับผม อื้อหือ นี่ด้วยครับผม จมูกหมู เยอะครับผมเยอะ กลับบ้านใจผมจะเอาไปฝากแม่ยายอยู่ ครับรสชาติก็จืดๆครับผม จะไม่มีแบบว่าหวานว่าขมครับผมจืดๆไปผัดนี่น่าจะอร่อยครับผม ลองไปผัดกะเพราดู เพื่อ อร่อย นี่ครับผม ว่าแต่ฝนตกนี่ก็ออกเลยครับผม คล้ายๆเห็ดหูหนูครับผมเนาะรสชาติก็เหมือนกันครับผมแต่มีน้ำ ดูครับผมความเยอะความน้อย ส่วนมากแถวบึงกาฬก็กินแต่บาง แต่ละคนนะผมนะไม่ได้กินทั่วไป บางคนก็ไม่รู้จัก เห็นวิ่งอยู่ แป๊บๆครับผม ม้วนกลมเลยไอ้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย กิ้งกือป่ะครับ เหมือนกิ้งกือผมอะ นี่ครับผม แอบอยู่ โอ้อย่างเยอะ นี่อันนึง ผัดกะเพราครับผม อืมโอ้ ผัดกะเพราครับผม จะได้มีรสชาติ อย่างสวยครับผมตัวนี้ เห็ดจมูกหมูหรือเห็ด ดังหมูครับผมเนาะ อ่าเก็บแป๊บเดียวผมเต็มตะกร้าแล้ว นี่ เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้ เอฟ ซี ได้ดูครับผม เผื่อจะผัดกะเพราได้